ระหว่างนี้นะคะ
อยากทดสอบไฟให้หน่อย บอสอยากเห็น
ฉากหนึ่งกันก่อนนะครับ
บอสอยากเห็นไฟ เดี๋ยวจัดให้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศเริ่มที่จะเริ่มงานเริ่มการ
แต่ฉากหนึ่งอะเยอะสุดเพราะว่าเขาเปลี่ยนฉาก
ตอนนี้นะครับเป็นแบบนี้อยู่ เดี๋ยวรอ
ตอนละครเวทีไม่ต้องมีควันนะพี่หนูขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดการสำลักควันสำลัก
สมัครควรด้วย
จริง ๆ ควันมันมีจากข้างบนด้วยนะพี่ใช่ไหม
อันนั้นของน้องอาร์ม
ของน้องอาร์มเนาะเขาจะย้อมสีเขาจะปล่อยข้างบนมาย้อมสี
ใช่ครับ ใช่ ถึงเวลาของน้องเดี๋ยวน้องจัดการเอง รอ
ไมค์ตัวนี้เปิดไว้เลยนะครับเราไว้ standby ใช้นะครับ
ครูจะใช้ใช่ไหม เดี๋ยวจะผ่อน PA ไว้ ประมาณนี้งานกำลังสิเริ่มนะครับ ตอนนี้พวกเราเตรียมตัวนะครับ test ไฟก่อน เอาซีนที่แบบเป็นตะย่านตะย่านหน่อยพี่อาร์ม แบบไหนที่เราทำเป็นตะย่านหน่อย <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
พี่หนุ่มดูจะส่งซาวนี้เข้าไปที่
ต้องให้ใครเป็นคนเปิดครู
อาจารย์เขาจะมาเปิดได้แต่ว่าหนูฝากหนูให้หนู
คือยังไง อ๋อโอเคนี่พี่น้อง ซีนไฟบุ้ยเอาแล้ว ว้าว ไม่เยอะแน่นะพี่อาร์มนะ โอ้ feel นี่แม่ feel นี่แม่ feel นี่แม่คือฮารูมากเลยนะ พี่อาร์มคือฮารูมากเลยนะ <laughs> โอ้โหวูบวาบวูบวาบกันเลยทีเดียว ว้าว เอาให้เบิ้งเป็นน้ำย่อยเลยพี่น้องเด้อนะครับ EP ที่6โตเกียวมิวสิกนะครับ EP ที่ 6 แล้วเราเดินทางได้เร็วมาก ตอนนี้ EP ที่ 6 แล้ว รอดู EP 7 จะขนาดไหน อันนี้ EP 6 เริ่มแล้วนะครับ รอเบิ่งว่า EP ที่ 7 นั่น จะเป็นแบบไหนทีมงานทุกคนเรามาหมดแล้วนะครับ เหลือแต่นักแสดงที่ไม่กี่คนเดี๋ยวก็แต่งหน้าแต่งตามาแล้วพี่น้องเนาะนี่ซีนไฟเสร็จแล้วนะระบบเครื่องเสียงนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูนี่เลยนะครับเอ้ยระบบไฟคือแบบฟูบวาบฟูบวาบแน่นอนโพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ้ยมึงไงโพดบอมูเจ้าว่าโพดบอพุ่นนะพุ่นนะเลือดเลยบักโมบักแตงหรือเปล่าล่ะจัดเต็มครับสำหรับ FC โตเกียวมิวสิกนะครับ